ครับผมมากันอีกหนึ่งชุดครับ ของสวยๆ สาม เอ สามตัว ลูก สี่สิบห้า มิล ลูกสวยครับ ลูกปืนครบ ด้านในสวยงาม ผ่านครับข้างในรับประกันได้ สวยๆครับผม เดี๋ยวลงราคาให้นะ ครีบครบ อลูมิเนียมเนื้อดีมากๆ ด้านนี้เขียน เอ็กซ์ เอช ห้าสิบสอง ติดท่อไปด้วย ภายในสวยครับ อ่ะ สี่สิบห้า มิล พร้อมลูกแหวนครบ ครับผม เดี๋ยวลงราคาให้ ขอบคุณครับ